เป็นอาดิดาสเสื้อตัวนี้ก็ราคาประมาณ 100 ล้านเหรียญ แล้วก็สร้อยที่แขวนตรงคอเนี่ยทุกคนนี่คือทองคำแท้ที่ขุดจากวากันดานะทุกคนซึ่งหายากมากกว่าจะได้แต่ละกำ เฮ้ย ช่วงนี้น้ำมันแม่งโคตรแพงเลยเว้ย ค่าแรงที่ได้มาแม่งก็ต้องเอาไปเติมน้ำมันแม่งหมด นี่ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว โอ้ย ก็เลยต้องกลายเป็นสไปเดอร์แมนคนจน <laughs> เสียใจจัง เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Brookhaven อีกเช่นเคยนะครับ จิ๊กจู ดูสภาพจากการแต่งตัวนะครับ ยุคสมัยนี้แม่ง บอกเลยทุกคน คนจนก็จนจน คนรวยก็รวยรวยนะครับ คนจนอย่างเราก็ใส่เสื้อผ้าขาดขาด ขาดไลค์ขาดคน subscribe <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> รับทุกคนวันนี้เราก็จะมาตามหาเครื่องผลิตเงินนะครับ เพราะว่ามีสายข่าวของเรารายงานมาว่า มีเครื่องผลิตเงินในเมือง Brookhaven นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไม่ต้องไปปล้นเขาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปล้นธนาคาร เพราะว่าถ้าปล้นธนาคารปุ๊บเราจะมีความผิดทันที แต่ถ้าเราผลิตเงิน มีเครื่องผลิตเงินเองเราก็จะรวย แล้วก็ไม่มีใครจับได้เว้ย ไม่รู้ว่าใครผลิตเว้ย เราก็เอามาใช้อย่างสำราญ เราจะผลิตเงินใช้เองสักหมื่นล้านพันล้านก็ไม่มีใครรู้นะครับทุกคน เยสรูแม่งโคตรแจ๋วเลยว่าแต่หยุดเต้นได้แล้ว หยุดกับโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆเรานะครับในเมือง Brookhaven เป็นประชากรที่แบบเฮ้ยรวยเหรอ ได้ข่าวว่าแกรวยเหรอ อุ๊ยเขาเป็นตำรวจ <laughs> เขาเป็นสายสืบว่ะทุกคน นี่เขามีตาตำรวจอยู่บนหัวเว้ย เฮ้ยแต่เรานี่มีฉายาว่าจอมโจรนะ <laughs> จอมโจรคนจนเว้ย ถึงจะเป็นคนจนแต่เราก็อยากรวยนะ ในนี้ไม่มีใครรู้เนี่ยว่ามีเครื่องผลิตเงินนะครับ ทุกคน มีแค่เรารู้นะครับ มีแค่วงในบอกเรามานะครับ ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราลองมาหากันก่อน คิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลไหมเครื่องผลิตเงินแม่งไม่อยู่แน่นอนเว้ยทุกคน police สถานีตำรวจอยู่ไหม ไม่อยู่ หรือถ้าเป็นร้านไอติม เฮ้ยร้านไอติมก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าหน้าร้านอาจจะเป็นร้านไอติม แต่หลังร้านอาจจะมีเครื่องผลิตเงิน อ้าว เจอกำแพงซะงั้น <laughs> ไม่ใช่ ร้านไอศกรีมก็ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นร้านเกม โอ้โห ร้านเกม บังหน้าด้วยร้านเกม ชั้นบนมีอะไร Happy Birthday <laughs> ใครเกิดวันนี้วะ ฮะ ใครเกิดวันนี้ไม่มีนะครับแถวนี้เราต้องไปดูตึกต่อไป สายของเรารายงานว่ามันอยู่แถวๆนี้เว้ยทุกคน โอเค พี่ว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนเว้ย ทาวอ เว้ย เดี๋ยว ที่นี่แม่งเปิดตู้เซฟเว้ย เราสามารถคว้ามาได้เลย เอ้ย ที่นี่แม่งเปิด อย่างนี้เลยเหรอ เสรีเงินเหรอเอ้ยแค่นี้เราก็แบบรวยแล้วนะทุกคน แต่แค่นี้มันยังไม่พอ เราต้องตามล่าหาเครื่องผลิตเงินเว้ย เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีปุ่มอะไรเขียวๆ ลองกดดิ กดได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เห็นอะไรเขียวๆเมื่อกี้ไหม พอเรากดปุ๊บ มันมีอะไรเขียวๆเว้ย นี่ไง เฮ้ย ทุกคนตอนนี้มีบันได เฮ้ย มีบันไดเว้ยทุกคน เฮ้ย ว่าแต่เราจะออกยังไงวะเฮ้ยนี่ตรงนี้มีปุ่มสีเขียว กด มันคือประตูลับเว้ยทุกคน ว่าแต่บนนี้มันมีอะไรวะ หรือจะเป็นโอ้ เฮ้ยทุกคน มันคือเครื่องผลิตเงิน ดูก็รู้แล้วเพราะว่าเงินมันเยอะแยะมากมายเลย ว้าว ไม่มีใครรู้นะครับ นอกจากพี่คนเดียว เราทำไม โอ้ย เราก็ได้เงินเลยเหรอ กดได้ไหม เราอยากให้เครื่องมันทำงาน ตรงนี้ไง โอ้ย เฮ้ย นี่ไงทุกคน โอ้ my god นี่คือเครื่องผลิตเงินจริงๆ โอ้ my god ทุกคนฟังเสียงมันสิ โอ้เสียงมันนุ่มมากเลยโอ้โห เราจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของเมือง Brookhaven ไว้ทุกคน ว่าแต่หน้าเราต้องยิ้มนิดนึง เย้ เราจะเป็นเศรษฐีใหม่ของเมือง Brookhaven แล้วเว้ยทุกคน เราเจอเครื่องผลิตเงิน ต่อไปเราต้องไม่แต่งตัวแบบนี้ ต่อไปเราจะซื้อน้ำมันนี่แบบเป็นพันพันลิตร เป็นพันพันล้านลิตรเลยนะเว้ย เพราะว่าเราผลิตเงินเองได้ ผลิตต่อเลย ว้าว ดูดิทุกคน เงินมันช่างหอมหวานมากๆเลย โอ้ my god โหนี่ก็เป็นแบบ ที่ใส่เงินนะทุกคน ไม่มีใครรู้นอกจากเรา เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่บอกใครเราจะรวยคนเดียว โอ้เป็นไงครับทุกคน เครื่องผลิตเงินของเรา ผลิตเงินได้ 1,000 ล้านต่อ 1 วัน เย็ดลูไม่โคตรเอาอ่ะ เห็นไหมทุกคนไม่มีใครขึ้นมาแสดงว่าไม่มีใครรู้ มีแค่เราเท่านั้นที่รู้ ผลิตเงินต่อ เย็ด เดี๋ยวเราขอดูหน่อยดิ ดูดิทุกคน เราก็ได้เงินมาแล้ว เดี๋ยวเราขอเงินหน่อยแล้วกัน โอเค เราได้เงินมาแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้มันแบบสมกับฐานะของเราหน่อยว่าเราคือคนรวยไว้ทุกคน เย้ทุกคนเราต้องเงียบไว้นะทุกคนห้ามให้ใครรู้ <laughs> เราคือคนที่รวยที่สุด แม่งไม่มีใครรู้ เสริมหล่อกันหน่อยว่าเราคือเศรษฐีหน้าใหม่ราศีต้องจับ <laughs> อย่างแน่นอน เอาละคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้ไปแต่งตัวมา เราก็ได้ชุดนี้มานะทุกคน เป็นอาดิดาสเสื้อตัวนี้ก็ราคาประมาณ 100 ล้านเหรียญ แล้วก็สร้อยที่แขวนตรงคอเนี่ยทุกคนนี่คือทองคำแท้ที่ขุดจากวากันดานะทุกคนซึ่งหายากมากกว่าจะได้แต่ละกรัม เราซื้อมาในมูลค่า 1 ล้านล้านบาท ซึ่งเราตอนนี้เราเป็นคนรวยมากๆ ทุกคนดูดิ ว้าว ราศีจับ หลังจากเมื่อกี้ <laughs> เราเป็นแบบว่ายาจกใช่ไหม <laughs> แต่งตัวเสื้อขาดแต่ตอนนี้เราไม่ใช่แล้ว เราคือเศรษฐีหน้าใหม่แห่งเมือง Brookhaven เว้ย <laughs> เรารวยที่สุด ดูเรารวย ไปเงินไป ไปเงินไปทุกคน <laughs> โอเคทุกคนหลังจากที่เราเป็นคนรวยเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ชีวิตนี้ รวย รวยอะครับ ทุกคน งานไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำแล้ววันๆก็นั่งผลิตเงินอย่างเดียว เห็นป่ะคนรวยนี่แม่งโคตรสบายนะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่ามีเงินอยู่แล้วไง โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ